สวัสดีครับ วันนี้มา เช็คสภาพนะครับ <coughs> ดูความสมบูรณ์ของกบนะครับผมกบนาเลือดร้อยนะครับกบนา คัดพิเศษนะครับดำมากนะครับนี่ ดูมือผมเลย กบดำคัดพิเศษครับ ก็มีกัดกันบ้างนะครับเพราะวัน <coughs> เมื่อวานฝนตกนะครับ มาดูสภาพกันครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ มาดูสภาพกัน เดี๋ยวจะจับ3ตัวนะครับ สักตัวหนึ่ง ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ก็มีกัดกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ มีกัดกันอยู่ตัว2ตัวนะครับผม เอาสักตัวหนึ่ง กบนาเลือดร้อยนะครับ ใครสนใจ อยากจะ มีพันธุ์กบนานะครับที่คัดพิเศษตัวดำเมี่ยมอย่างเงี้ยครับก็สนใจก็ทักมาได้ครับ <coughs> อันนี้คัดมาจาก101เอามาเพาะปทุมธานีก่อนนะครับก็ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ก็ดู แต่ที่ฟาร์มอยู่101ก็มีเยอะนะครับ กบนาเลือดร้อยนะครับผม นะครับ คางดำทุกตัวนะครับ ใครที่ชอบกบที่เป็น สายพันธุ์ธรรมชาตินะครับนะครับ โอเคฝากด้วยนะครับ ล้างบ่อเช็คความ สมบูรณ์นะครับเช็คความสะอาดโอเคครับ